วันที่หนึ่งมิถุนายนนี้มีอะไรอสสอสมต้องรู้ต้องทราบ สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับ พี่น้องครับวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้มีอะไรนะครับหมอชาติจะมาเล่าให้ฟังนะครับสำหรับวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้นะครับสบคปรับระดับพื้นที่สถานการณ์ทั่วราชอาณาจักรนะครับ พื้นที่เฝ้าระวังสิบสี่จังหวัดนะครับเป็นพื้นที่สีเขียว พื้นที่เฝ้าระวังสูงสี่สิบจังหวัดเป็นพื้นที่สีเหลืองและก็พื้นที่สีฟ้านำร่องท่องเที่ยวสิบเจ็ดจังหวัดนะครับ ซึ่งก็มี รายละเอียดนะก็คือพื้นที่สีเขียวก็จะเป็นการจัดบริการและอื่นๆนะครับตามสถานการณ์ปกตินะครับสำหรับพื้นที่เฝ้าระวังสูงสีเหลืองนะครับการชุมนุมกันหรือรวมพลกันไม่เกิน หนึ่งพัน คนนะครับแล้วก็พื้นที่สีฟ้าพื้นที่นำร่องท่องเที่ยวสิบเจ็ดจังหวัดก็เป็นการบริการที่เป็นปกตินะครับสำหรับ การเดินทางเข้าประเทศไทยก็ยังเป็นการลงทะเบียนแบบ Thailand Pass นะครับ เฉพาะชาวต่างชาตินะครับง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ปลอดภัยเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เร็วขึ้นนะครับเพราะว่า แค่เพียง รับ คิว อาร์ Code นะครับไม่ต้องรออนุมัตินะครับสำหรับรายละเอียดอื่นๆนะครับ น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับ สบคผ่อนปรนเปิดผับบาร์คาราโอเกะ เฉพาะพื้นที่สีฟ้าและสีเขียวนะครับขายดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไม่เกิน ยี่สิบสี่นาฬิกา เริ่มหนึ่งมิถุนายนนี้นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เปิดผับบาร์คาราโอเกะในพื้นที่สีฟ้าและสีเขียว ขายดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไม่เกิน ยี่สิบสี่นาฬิกานะครับเริ่มหนึ่งมิถุนายนนี้นะครับ ซึ่งในทางปฏิบัตินะครับผับบาร์คาราโอเกะ เปิดร้านไม่เกิน ยี่สิบสี่นาฬิกานะครับงดใช้แก้วร่วมกัน งดกิจกรรมที่ส่งเสริมการขายแอลกอฮอล์นะครับ สวมหน้ากากตลอดเวลานะครับสำหรับผู้ให้บริการนะครับต้องฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นคัดกรองพนักงานและก็ตรวจ เอ ที เค ทุกเจ็ดวันนะครับมีมาตรการเคร่งครัด Universal Prevention นะครับสำหรับผู้รับบริการนะครับต้องแสดงหลักฐานการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นนะครับเคร่งครัด Universal Prevention กลุ่มหกศูนย์แปดงดใช้บริการนะครับ น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับพรกฉุกเฉินต่ออีกสองเดือนนะครับหนึ่งมิถุนายนถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับในส่วนของวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้มีอะไรนะครับหมอชาติก็มาเล่าให้กับพี่น้องอสสอสมฟังและก็อย่าลืมนะครับพี่น้องครับ พี่น้องจะต้อง ปฏิบัติตามมาตรการเหมือนเดิมนะครับและก็แนะนำ พี่น้องประชาชนในละแวกที่บ้านที่เรารับผิดชอบด้วยนะครับก็คือ ยังสวมหน้ากากนะครับเว้นระยะห่างและก็ล้างมือนะครับแล้วก็ ในส่วนของรายละเอียด ผู้ติดเชื้อและก็กลุ่มเสี่ยงนะครับหมอชาติมีข่าวมาแจ้งก็คือ ผู้ติดเชื้อนะครับก็เข้าระบบรักษาเหมือนเดิมนะครับสำหรับกลุ่มเสี่ยงสูงนะครับกลุ่มเสี่ยงสูงไม่ต้องกักตัวแล้วนะครับกลุ่มเสี่ยงสูงไม่ต้องกักตัวให้เพียงแต่แยกตัว ครับให้แยกตัวนะครับเมื่อตรวจ เอ ที เค แล้วเป็นผลลบก็สามารถที่จะประกอบกิจกรรมได้ตามปกตินะครับเพียงแต่ดูแลตนเองนะครับพี่น้องครับก็ฝากบอกต่อฝากแชร์ต่อด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามหมอชาติอยากเล่า ทุกเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องอสสอสมหมอชาติก็จะนำมาฝากอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ